ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงได้เริ่มกลั่นเม็ดยานักรบไม่เพียงแต่เขาจะบีบอัดพลังลงไปเขายังมีการเขียนลวดลายรูปแบบจิตวิญญาณทั้งด้านในและนอกเพื่อกักเก็บพลังอีก ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้ ไม่ต้องรีบเร่งจนเกินไป ข้ากำลังสกัดกลั่นเม็ดยาอยู่ท่านควรคุมเข็มทิศให้ช้าลงหน่อยเมื่อข้ากลั่นมันสำเร็จ ท่านน่าจะได้ใช้พอดี เฉินเซี่ยงกล่าวจบก็นำตำราเล่มหนึ่งออกมาเปิดพลิกไปมาราวกับว่าค้นหาบางอย่างด้วยความรีบเร่งซึ่งตำราเล่มนั้นก็คือตำราที่ก้าวราชันทิ้งเอาไว้ภายในมีการบันทึกการสร้างรูปแบบข่ายพลังและรูปแบบจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งไว้เป็นจำนวนมากซึ่งเมิ่งเอ๋อและหญิงสาวคนอื่นๆของเขาจะสามารถศึกษามันจนก้าวหน้าได้การปรุงเม็ดยานักรบของเจ้าดูไม่ต่างไปจากการประทับตรายันเทพเลย แล้วนี่เจ้ายังต้องมีประทับอะไรลงไปอีกบ้างไหม หวังจิงชือจ้องจดไปในแต่ละขั้นตอนพลางเอ่ยถาม รูปแบบจิตวิญญาณมีพลังมหาศาลยิ่งเมื่อประทับตราไปแล้วจะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นผิดหูผิดตา หากควบคุมการไหลเวียนของพลังได้จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งมีประโยชน์ในทันที เขากล่าวอธิบายพร้อมพยักหน้า น้องเล็กอย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังศึกษาการประทับรูปแบบจิตวิญญาณ และนี่ก็เป็นครั้งแรก นางกล่าวถาม ก่อนที่จะเรียนรู้ให้ลึกซึ้งเพื่อที่จะสร้างรูปแบบจิตวิญญาณอันแข็งแกร่ง เนื่องจากนี่คือแดนเทพที่ทุกสิ่งอย่างมักจะมีอำนาจพลังเหนือกว่าแดนสวรรค์ สบายใจได้ข้าเป็นคนหัวไวจึงเรียนรู้ทำความเข้าใจได้รวดเร็วเขากล่าวยิ้มยิ้มขึ้นเมื่อพบว่าหวังจิงชือกำลังกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องใด หวังจิงชือแม้ว่าจะไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแต่นางก็พอทุเลาใจได้บ้างเพราะเนื่องจากทราบดีว่าเฉินเซี่ยงมีการเรียนรู้ที่รวดเร็วแม้แต่ทักษะสยบปีศาจ7ประการที่ศิษย์สายตรงทั้งสองรุ่นใช้เวลานานเพื่อเรียนรู้ทำความเข้าใจแต่ก็ยังไม่สามารถฝึกฝนให้สำเร็จได้ แต่สำหรับเฉินเซี่ยงเพียงไม่นานกลับฝึกฝนได้สำเร็จ เพื่อที่จะให้เฉินเซี่ยงได้ปรุงเม็ดยานักรบให้สำเร็จหวังจิงชือจึงขับเคลื่อนเข็มทิศไปอย่างช้าๆซึ่งทั้งสองยังคงอยู่ในเขตป่าหินที่เป็นเขตปลอดภัยจึงยังไม่พบอันตรายใดๆเฉินเซี่ยงพยายามทำความเข้าใจกับการสร้างรูปแบบจิตวิญญาณในที่สุดเขาก็พบกับรูปแบบจิตวิญญาณที่ทรงพลังมากมาย อีกทั้งยังทราบว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานกับเม็ดยานักรบ เม็ดยาทลายน้ำแข็งและเม็ดยาทลายเพลิงพระเจ้าที่เขาเคยกลั่นปรุงมีอำนาจทำลายล้างเป็นวงกว้างแต่ไม่สามารถเจาะจงเป้าหมายจึงถือว่ายังด้อยกว่ายันเทพ แต่ตอนนี้เขากำลังกลั่นปรุงมันด้วยความมุ่งมั่นที่สุดพร้อมกับปรับแต่งให้มีรัศมีทำลายล้างแคบลงมาเพื่อจะทำให้อำนาจพลังรุนแรงมากขึ้น แตกต่างจากของเดิมที่มีระยะค่อนข้างกว้างและการใช้งานมันจะต้องกะเกณฑ์ระยะไม่ให้ตนเองได้รับผลกระทบ เม็ดยาเพลิงกัมปนาท เฉินเซี่ยงตรองดูแล้วว่าหากใส่เมือกของปีศาจลงกลั่นในเตาจะทำให้ได้รับคุณสมบัติอำนาจพลังแห่งเปลวเพลิง รูปแบบจิตวิญญาณที่มีการทำงานคล้ายกับข่ายพลังขนาดใหญ่นี้จะช่วยข้าสร้างเม็ดยาเพลิงกัมปนาทที่สมบูรณ์ตามต้องการเขาคาดการณ์และตั้งความหวังอย่างที่สุด หลังจากที่เฉินเซี่ยงได้ใส่เมือกปีศาจลงไปยังเตาปรุงยามันก็เริ่มระเหยจนมีปริมาณที่น้อยลงแต่แท้จริงแล้วมันกำลังกลั่นตัวเป็นอำนาจพลังเทพที่บริสุทธิ์และมีคุณสมบัติเป็นธาตุไฟ เมือกเหลวเริ่มแปรเปลี่ยนไปจนมีลักษณะเป็นก้อนกลมแข็งอยู่ด้านในเตายาเฉินเซี่ยงดูจะตื่นเต้นมากทีเดียวเมื่อได้พบเห็นว่ามันกำลังควบแน่นจนเล็กลงไปทุกขณะ ในที่สุดมันก็คงตัวและไม่สามารถควบแน่นให้เล็กลงไปกว่านี้ได้ เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงได้แบ่งแยกออกมาจำนวน3ก้อนแล้วเตรียมใช้วิธีการผสานเช่นเดียวกับการสร้างเม็ดยารัศมีแสง ทันใดนั้นเสียงการระเบิดดังกึกก้องขึ้นจนขณะที่ทำให้หวังจิงชือซึ่งกำลังขับเคลื่อนเข็มทิศตกใจจนเสียการควบคุมไปชั่วขณะเมื่อตั้งสติได้จึงรีบบังคับเข็มทิศตามเดิมอย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดระเบิดของเตาปรุงยาขึ้นเนื่องจากว่าครั้งนี้เขาได้ใช้เตาเทพระดับกลางที่มีราคาหลายล้านเหรียญเทพจึงไม่คิดว่าจะมีสถานการณ์เช่นเดียวกับการปรุงเม็ดยานักเพราะสมีแสงด้วยเตาศักดิ์สิทธิ์ครั้งก่อน ทว่าสิ่งนี้สามารถบ่งบอกได้ถึงอำนาจพลังที่รุนแรงของเม็ดยานักรบเนื่องจากมันสามารถทำให้เตาเทพระดับกลางระเบิดได้ เตาระดับนี้ยังสามารถระเบิดได้ เห็นว่าข้าจะต้องมองหาเตาที่มีราคาสูงกว่านี้เพื่อใช้ในการปรุงเม็ดยานักรบเป็นพิเศษเขาจ้องมองไปยังเตาปรุงยาที่ตอนนี้กลุ่มก้อนพลังงานกำลังผสานรวมเข้าด้วยกัน ก็ทราบว่ามันจะต้องสำเร็จในเร็ววัน ในขั้นตอนนี้สิ่งจำเป็นที่สุดคือการประทับรูปแบบจิตวิญญาณลงไปเพื่อตรึงอำนาจพลังให้คงอยู่ในเม็ดยาและจะต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเพราะมันอาจจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนื่องจากปราณทั้งหลายทั้งปวงผสานเข้ากันอย่างหนาแน่นภายใต้การประทับจึงเกิดความเสี่ยงอย่างยิ่งหากว่าไม่แม่นพอ น้องเล็กเตาปรุงยาของเจ้ายังอยู่ดีหรือเปล่า เตาเทพระดับกลางนี้คือเตาที่มีคุณภาพสูงแต่กลับระเบิดเม็ดยานักรบที่เจ้ากำลังปรุงอยู่จะต้องทรงพลังมากทีเดียวหวังจิงชื่อกล่าวขึ้น ในตอนนี้นางเองก็ตื่นเต้นไม่น้อยกว่าเฉินเซี่ยงนี่น้องเล็ก การปรุงเม็ดยาของเจ้ามันเหนือกว่าที่ข้าจินตนาการไปแล้วเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วยามก็เสร็จสิ้นไปหลายส่วนเทียบกับยันเทพที่ข้าเคยได้เห็นศิษย์พี่รองสร้างมันด้วยระยะเวลาหลายวันมันถือว่ารวดเร็วยิ่ง ยันเทพสร้างยากเกินไปนั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เฉินเซี่ยงไม่สนใจและมุ่งเน้นที่จะสร้างเม็ดยานักรบแทนเพราะด้วยขั้นตอนที่ยุ่งยากน้อยกว่ายันเทพจึงทำให้ใช้เวลาที่รวดเร็วกว่า ด้วยความชำนาญในการปรุงเม็ดยาจากประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากการปรุงเม็ดยาจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเฉินเซี่ยงเพียงแต่ครั้งนี้เขาจะต้องประทับรูปแบบจิตวิญญาณที่มีความซับซ้อนมันจึงเป็นสิ่งที่ติดขัดอยู่ในตอนนี้เขาจะต้องประทับลวดลายลงไปยังเม็ดยาด้วยการใช้พลังเทพทว่าเขายังไม่สามารถเห็นลวดลายของรูปแบบจิตวิญญาณที่จะปรากฏขึ้นที่เม็ดยามันจึงเป็นปัญหาที่ติดขัดอยู่ในขณะนี้ มันเป็นแหล่งกักเก็บพลังเทพที่อัดแน่นไปด้วยอำนาจพลังที่รุนแรง ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องประทับรูปแบบจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งลงไปตามซึ่งจำเป็นจะต้องใช้สมาธิมหาศาลในการดำเนินขั้นตอนนี้ ผ่านไป3ชั่วยามในที่สุดก็สำเร็จทว่าในตอนนี้เขามีอาการวิงเวียนจนขนาดที่ต้องหายามาทานเพื่อยับยั้งอาการทันที สำเร็จหรือเปล่า หวังจิงชื่อกล่าวถามพร้อมกับที่ซับเหงื่อบนหน้าผากให้กับเฉินเซี่ยง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ท่านลองเปิดเตาได้แล้วล่ะเฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกของข้า มันหนักหนาเอาการทีเดียว หวังจิงชื่อเร่งไปเปิดเตายาทันทีนั้นก็หยิบเม็ดยาเล็กๆขึ้นมาพินิจพิจารณาอย่างถี่ถ้วนทว่าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอำนาจพลังใดๆได้ เม็ดยาเพลิงกัมปนาทนี้มีลักษณะเรืองแสงจ้าสีแดงดุจดั่งดวงอาทิตย์เพียงแต่มีขนาดเล็กมาก อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยลวดลายของรูปแบบจิตวิญญาณที่ซับซ้อนแต่ดูไม่ยุ่งเหยิงและสวยงามยิ่ง ข้าเรียกมันว่าเม็ดยาเพลิงกัมปนาท เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นระหว่างที่หวังจิงชือยังคงตรองดู อำนาจพลังทำลายล้างจะเป็นอย่างไรนะ หวังจิงชือกล่าวขึ้น นางต้องการที่จะทดลองมันอย่างที่สุดในตอนนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมส่ายหัวทันทีข้าเองก็ไม่อาจทราบ เพราะมันต่างไปจากที่ข้าเคยกลั่นปรุงในครั้งอดีตข้าตั้งใจให้มันมีระยะทำลายล้างที่แคบลง ดังนั้นอำนาจพลังของมันจะต้องรุนแรงยิ่ง เข้าใจล่ะไม่ลองไม่รู้ เมื่อพวกเราข้ามผ่านเขตป่าหินนี้ไปเดี๋ยวก็ได้ใช้เอง นางกล่าวขึ้นพร้อมกับที่นำผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำส่งไปยังเฉินเซี่ยงเพื่อให้เขาได้ฟื้นฟูหลังจากที่มีอาการเหนื่อยล้าจากการผลิตเม็ดยาเพลิงกัมปนาทที่ยากลำบากเอาการ หวังจิงชือและเฉินเซี่ยงที่ได้ข้ามผ่านแนวเขตป่าหินออกไปเพียงไม่นานนักพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบสางที่โชยเข้าจมูกพร้อมกับที่มีเสียงคำรามดังขึ้นจากทิศทางไกลๆพี่สาวท่านเคยเข้าด่านชั้นเทพสงครามมาก่อนดังนั้นท่านน่าจะทราบว่าที่แห่งนี้มีอะไรรอเราอยู่ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับถูจมูกฟึดฟัดไปมาด้วยกลิ่นเหม็นที่โชยหึง ยามนี้เขาสังหรณ์ใจไม่ดีเท่าไรนัก พร้อมกับที่เห็นได้ว่าหวังจิงชือเริ่มระมัดระวังตัวมากขึ้น ในด่านชั้นเทพสงครามนี้จะมีปีศาจหรือมารที่ถูกผนึกเอาไว้นางกล่าวส่วนมากก็จะเป็นเทพแห่งการลงทัณฑ์เป็นผู้ผนึกมัน ปีศาจเหล่านี้ อยู่ในขั้นเทพปราชญ์หรือเปล่า เฉินเซี่ยงพอจะคาดเดาได้เนื่องจากด่านชั้นสงครามนี้เป็นที่ฝึกฝนสำหรับผู้ที่จะทะลวงพลังสู่ขั้นเทพสวรรค์ หวังจิงชือพยักหน้ามันเป็นเทพปราชญ์ชั่วช้าที่ได้กระทำผิด ซึ่งกำลังจะตกลงสู่ขุมนรกแต่ด้วยการที่มันยอมรับผิดในการกระทำของพวกมัน จึงถูกผนึกไว้ในที่แห่งนี้ จริงๆแล้วหากว่าพวกมันมีเหรียญเทพหรือความแข็งแกร่งที่มากพอก็สามารถหลุดพ้นออกไปจากที่นี่ได้ พวกมันจึงกลายเป็นสิ่งที่ใช้ทดสอบเรา เฉินเซี่ยงกำลังคิดว่านี่ไม่ได้เป็นเรื่องดีเท่าไหร่นัก เพราะมีผู้คนมากมายตายลงที่นี่ด้วยน้ำมือของพวกปีศาจเหล่านี้ ในด่านชั้นเทพสงครามนี้ล้วนเป็นระดับเทพปราชญ์ที่จะคอยทดสอบความแข็งแกร่งแม้ว่าจะมีผู้ที่พลาดท่าตายลงที่นี่ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายนัก เพียงพยายามอย่างเต็มที่ก็จะผ่านการทดสอบในด่านชั้นสงครามและตอนนี้ก็ถือเป็นการทดสอบของเจ้าด้วยเช่นกัน หวังจิงชื่อมองเห็นได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังมีท่าทีไม่สู้ดีเท่าไรนัก จึงกล่าวยิ้มยิ้มว่าขนาดข้าเองยังผ่านระดับด่านชั้นที่4ได้ไม่ยากนัก ดังนั้นเจ้าที่มีทักษะดีๆมากมายอีกทั้งยังเก่งกาจในเรื่องการพลิกแพลงยังต้องกลัวสิ่งใดอีก ท่านเคยผ่านด่านชั้นนี้มาแล้ว เขากล่าวโดยที่ตระหนักได้ว่านางเองก็คือเทพฝ่ายสงครามของวิหารเช่นกัน แต่เขาก็เพิ่งจะได้ทราบว่านางได้ผ่านด่านชั้นเทพสงครามที่4นี้แล้ว ใช่แล้วล่ะข้าได้ผ่านด่านชั้นเทพสงครามที่4แล้ว แต่ข้าไม่ได้มาทดสอบที่สถานที่แห่งนี้ ดังนั้นข้าจึงไม่คุ้นเคยนักนางกล่าวพร้อมกับที่ย่นจมูกเมื่อสัมผัสกับกลิ่นสาบสางที่เหม็นอย่างอธิบายไม่ถูก แต่กลิ่นมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆจนพอเดาได้ว่ากำลังเข้าใกล้บางอย่าง เม็ดยาเพลิงกัมปนาทของข้า แม้ว่าจะรุนแรงแต่เมื่อใช้กับพวกที่มีความแข็งแกร่งระดับเทพปราชญ์อย่างเช่นท่านก็ไม่น่ามีผลเท่าไรนัก หากว่าเป็นเทพปราชญ์ขั้นต่ำน่าจะได้ผลที่ดีกว่าเขากล่าว มันมาแล้ว หวังจิงชื่อดึงแขนเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็ว พร้อมกับที่เข็มทิศเสียการควบคุมไปชั่วขณะจากการถูกโจมตีพร้อมกับปรากฏเงาดำขึ้นที่ด้านบน เงาดำนั้นหายลับไปอย่างรวดเร็วทำให้เฉินเซี่ยงระลึกถึงเหตุการณ์ในแดนเทพจองจำที่ดาวหายนะดวงที่สองที่เป็นการเผชิญหน้ากับมังกันครามซึ่งคล้ายกับสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่นี้ แต่เงาปริศนานั้นมีความรวดเร็วน้อยกว่ามังกันคราม หวังจิงชื่อสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วจนสามารถหลีกหลบการโจมตีได้กล่าวคือแม้ภายนอกของนางจะเป็นหญิงสาวบอบบางหน้าทนุถนอมอย่างไรแต่ความแข็งแกร่งของนางที่ซ่อนไว้อาจจะเทียบขั้นได้กับเลิ่นเทียนหยง ออกมาเผชิญหน้าตรงๆสิ อย่ามัวเอาแต่หลบซ่อน นางกล่าวตะเบงเสียงแข็งกร้าวดุดันพร้อมกระชับดาบหมอกมรดที่ตอนนี้ฉายแสงเรืองรอง นานมากแล้วที่ไม่ได้พบหญิงงามเช่นนี้รสชาติจะต้องละมุนลิ้นอย่างที่สุด สิ่งที่ข้าโปรดปรานที่สุดก็คือรสชาติของเทพปราชญ์ผู้เป็นหญิงสาวเนี่ยแหละ เสียงแหบแห้งกล่าวขึ้น กล่าวจบบุคคลปริศนาเจ้าของเสียงก็หัวเราะขึ้นดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นสัตว์อสูรนักเพราะแต่มันก็ต้องเป็นบุคคลชั่วช้าที่มีรสนิยมในการกัดกินกายเนื้อ หวังจิงชื่อได้หยิบมุกน้ำแข็งขนาดเล็กยัดใส่มือของเฉินเซี่ยงใช้มันในเวลาที่จวนตัวจริงๆอย่าเข้าปะทะกับมันเด็ดขาด เฉินเซี่ยงไม่สามารถทราบได้ว่าสิ่งที่หวังจิงชื่อมอบให้จะใช้งานในรูปแบบใดแต่ในระหว่างที่เขากำลังอักอักเอิมทันใดนั้นเองอำนาจพลังที่รุนแรงพลุ่งพล่านขึ้นจากร่างงามของนาง ผนึกประทับ นางแผดเสียงขึ้น ทันทีนั้นชั้นน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้น อีกทั้งยังมีรูปแบบจิตวิญญาณลวดลายแห่งแบบฉบับเฉพาะตัวของทักษะสยบปีศาจอยู่ภายในด้วยเช่นกัน นางได้ใช้มันเพื่อปกป้องเฉินเซี่ยงเอาไว้เพราะการที่เขาอ่อนแอว่าจะตกเป็นเป้าของฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายดาย อำนาจพลังน้ำแข็งนี้จะต้านทานได้สักระยะเอาล่ะในตอนนี้ข้าจะจัดการเจ้านั่นเอง หวังจิงชื่อกล่าวขึ้นพริบตาเดียวร่างงามก็หายลับไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เฉินเซี่ยงทราบแล้วว่ามุกน้ำแข็งนั้นช่วยให้เขาไม่ได้รับผลกระทบจากชั้นน้ำแข็งที่ปกคลุมรอบตัวของเขา เสียงจากพลังบางอย่างเข้าปะทะชั้นน้ำแข็งที่ห่อหุ้มร่างกายเฉินเซี่ยงอย่างรุนแรงแม้ว่าร่างกายจะปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งที่มีรูปแบบจิตวิญญาณสยบปีศาจแต่เสียงที่ดังลอดเข้ามานั้นรุนแรงเหลือคณายิ่ง วิหารเทพสยบปีศาจ มารชั่วเห็นรูปแบบจิตวิญญาณเทพสยบปีศาจในชั้นน้ำแข็งที่ห่อหุ้มร่างของเฉินเซี่ยงไว้ ก็ตกตะลึงแน่นอนว่าสามารถต้านทานการโจมตีของมันได้อย่างดีเยี่ยม ถูกต้อง ทีนี้เจ้าจะได้ตกสู่ขุมนรกอย่างไร้ซึ่งข้อสงสัยใดๆอีกพายุหิมะอันขาวโพลนปรากฏรายล้อมร่างงามของหวังจิงชื่อดุจดั่งเทพธิดาหิมะที่แสนสะดงดาม มารชั่วตนนั้นคาดการผิดไปถนัดเพราะมันคิดว่าที่หวังจิงชื่อหายตัวไปอย่างรวดเร็วคือเป็นการหลบหนีเอาตัวรอดและเมื่อมันตระหนักเช่นนี้มันก็สายไปเนื่องจากขาทั้งสองข้างของมันถูกตรึงไว้ด้วยน้ำแข็งจนไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ หวังจิงชื่อไม่ได้ใช้ดาบหมอกมรกหมอดนางผสานพลังเทพแห่งอำนาจน้ำแข็งที่หนาแน่นจนก่อตัวกลายเป็นดาบน้ำแข็งสั่งการให้พุ่งตรงหมายเจาะทะลวงหน้าผากของมารชั่วตนนั้นทันที ตายซะ นางผายมือไปด้านหน้าเพื่อเป็นการควบคุมดาบน้ำแข็งเล่มนั้นทันทีดาบก็เสียบปักลงที่กลางหน้าผากมารชั่ว ไม่เพียงเท่านั้นพริบตาเดียวร่างมาก็ปรากฏในระยะประชิดพร้อมกับที่ประเคนฝ่ามือรัวกระแทกร่างอย่างต่อเนื่อง บังอาจมากที่จะกินเนื้อของข้า ไปเพ้อฝันต่อในเมืองนรกเสียเถอะ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว พร้อมกับที่ตอนนี้ใช้ฝ่าเท้ากระทืบลงไปยังร่างมารจนป่นละเอียด หวังจิงชื่อผสานพลังคลายน้ำแข็งที่ห่อหุ้มร่างของเฉินเซี่ยงพลันสลายตัวหลังไหลราวกับสายน้ำกลับเข้าหาฝ่ามือของนาง พี่สาวอำนาจพลังเทพแห่งน้ำแข็งของท่านร้ายกาจมาก ไม่นึกฝันจะต้านทานการโจมตีที่รุนแรงของมันได้เช่นนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวเร็วปรือด้วยความตื่นเต้นก่อนจะส่งคืนมุกน้ำแข็ง มุกนั่นเจ้าติดตัวเอาไว้เถอะ เพราะต่อไปอาจจะต้องใช้งานมันอีกข้าจะบอกเจ้าไว้เลยว่านี่เป็นทักษะบัญญัติของข้า ทำให้ข้าสามารถควบคุมไร่รำดาบพร้อมกับใช้งานร่วมกับพลังเทพอำนาจน้ำแข็ง นางกล่าวพร้อมยิ้ม ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ แข็งแกร่งจริงๆไม่ง่ายเลยหากจะจัดการท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับเก็บมุกน้ำแข็งลงไป หรือว่าเจ้าเองก็ต้องการจะกินเนื้อข้า นางกล่าวยิ้มยิ้มก่อนจะเขกหัวเขาเบาๆหลังจากนั้นจึงเริ่มควบคุมเข็มทิศอีกครั้ง อยากกินสิแต่ไม่น่าจะกัดเข้า เขานั่งลงบนเข็มทิศก่อนที่จะส่งมอบเม็ดยาเพลิงกัมปนาทไปยังนาง แค่จะหยิกเนื้อยังยากเลยจะบอกให้นางกล่าวพร้อมยิ้มงามก่อนจะหัวเราะ เฉินเซี่ยงในตอนนี้รู้สึกผิดหวังเล็กๆที่ยังไม่ได้ทดลองใช้งานเม็ดยาเพลิงกัมปนาทแต่ไม่ว่าอย่างไรในด่านชั้นเทพสงครามนี้จะมีโอกาสให้ใช้งานมันอย่างแน่นอน เข็มทิศเพิ่มความเร็วขึ้นไม่นานก็ห่างจากบริเวณป่าหินจนไม่สามารถมองเห็นได้อีก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ